ตัดภาพกลับมาดูภาพของเศรษฐกิจไทยนะคะ จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพระเอกต่อเนื่องมานะคะคำถามก็คือถ้าเราไปดูเฉพาะจังหวัดที่ดูเหมือนมีศักยภาพสูงอย่างภูเก็ตนั้น มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตามกันในช่วงของ Economic Focus ค่ะ อยู่กับทางด้านของคุณปุญญภพ ตันติปิฎกนะคะ นักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจ เอส ซี บี เอ ซี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุญญภพ
ครับ สวัสดีครับ คุณเฟิร์น ดรวิทย์ครับ
คุณปุญญภพครับโดยปกติแล้วภูเก็ตถือเป็นจังหวัดที่มี จี ดี พี เนี่ยสูงที่สุดจังหวัดหนึ่งแต่พอเจอโควิดเข้าไปนะครับภาคการท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะถามนะครับว่าเรื่องการฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยวในภูเก็ตเองในช่วงปีที่ผ่านๆมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ท่องเที่ยวของภูเก็ตนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าภูเก็ตเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบเนี่ยค่อนข้างหนักมากนะครับจากที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับพึ่งพิงรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเลยทำให้ทั้งรายได้นะครับ แล้วก็ตัว จี ดี พี ของจังหวัดเองเนี่ยถือว่าหดตัวรุนแรงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้รายได้ของภาคท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวถือว่าค่อนข้างดีนะครับ และทำให้คาดว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรายได้จะมากกว่าปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ ก็คือฟื้นแล้วนะครับ โดยอยู่ที่ราว ห้าแสนล้านบาทนะครับ และทำให้ จี ดี พี ของจังหวัดในปี ยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีคาดการณ์ว่าจะเติบโตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าภูเก็ตเนี่ยขยายตัวได้ดีกว่าภาพรวมทั้งประเทศค่อนข้างมากเลยนะครับ โดยถ้าเรามาดูนะครับว่าสาเหตุทำไมถึงรายได้ในท่องเที่ยวเติบโตเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัวการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อคนต่อทริปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้
รายได้โตจำนวนเนี่ยอาจจะยังน้อยกว่าปี สองพันสิบเก้า เล็กน้อยนะครับ แต่สมมติถ้าส่วนนักท่องเที่ยวของไทยเนี่ยอาจจะยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ โดยทั้งจำนวนและก็การใช้จ่ายยังต่ำกว่าปี สองพันสิบเก้า เลยครับ
อืม
ทั้งนี้นะครับการท่องเที่ยวภูเก็ตที่เติบโตได้ดีเนี่ยก็ทำให้รายได้ของธุรกิจในภาคท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาดีกว่าปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทั้งโรงแรมร้านอาหารนะครับ แล้วก็อีกหลายธุรกิจนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มนะครับ
ค่ะ
โดยที่แล้วอีกหลายธุรกิจเนี่ยก็คาดว่าปีนี้จะดีขึ้น แล้วก็ปีหน้าเนี่ย สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คิดว่ามองมุมมองว่ายังดีต่อเนื่องนะครับ จากที่มันมีเที่ยวบินเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ ทั้งกลุ่มรัสเซียเอง จีน อินเดีย แล้วก็ตัวตะวันออกกลางนะครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเราเห็นการเติบโตที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศแบบนี้ เทรนด์ที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ จึงทำให้ภูเก็ต capture นักท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะตัวรายได้ต่อหัวที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศที่ลดลงด้วยซ้ำ
สำหรับเทรนด์และพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยถือว่าหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างสักสามหลักด้านหลักนะครับ ในด้านแรกเนี่ยก็คือความหลากหลายของกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ซึ่ง หลากหลายทั้งเชื้อชาตินะครับแล้วก็หลากหลายในช่วงเวลาที่มาด้วยนะครับแต่ที่ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มจีนนะครับกลุ่มรัสเซียกลุ่มเยอรมันนะครับในกราฟฝั่งซ้ายนะครับแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีกลุ่มใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาทั้งกลุ่มอินเดียนะครับกลุ่มคาซัคสถานนะครับแล้วก็มี Middle East อย่างตัวซาอุดิอาระเบียนะครับอิสราเอลแล้วก็ตัว ยู เอ อี ด้วยนะครับก็จะทำให้ภาคท่องเที่ยวท่องเที่ยวไทยเนี่ยสามารถรับลูกค้าได้ตลอดทั้งปีนะครับไม่แบ่ง low แล้วก็ high ชัดเจนเหมือนแต่ก่อนครับที่ว่าหน้า low ก็จะ low ไปเลยนะครับซึ่งก็คิดว่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจโรงแรมครับเพราะว่าก็สามารถ maintain ตัวราคาห้องพักนะครับแล้วก็ตัวอัตราเข้าห้องพักเนี่ยได้ได้ในระดับที่เหมาะสมนะครับส่วนธุรกิจอื่นๆเนี่ยสามารถมีลูกค้าได้ตลอดทั้งปีนะครับ ในด้านถัดมานะครับคือด้านของพื้นที่เข้าพักเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่แต่ก่อนเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าก็มาเที่ยวแต่พักแต่ริมหาดริมทะเลนะครับอยู่ในทะเลตลอดอยู่ในริมหาดตลอดนะครับตลอดทั้งทริป แต่ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เปลี่ยนเข้ามาอยู่ในตัวโอทาวหรือเมืองเก่าของภูเก็ตเนี่ยมากขึ้นนะครับ
อืม
เช่นหากทริปหกวันเนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นไปอยู่ริมหาดสี่วันแล้วก็อีกสองวันเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในตัวโอทาวนะครับ
อ๋อ
ซึ่งหากตัวโอทาวภูเก็ตเนี่ยถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าทุกท่านได้เคยไปมีโอกาสได้ไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับจากช่วงก่อนโควิดนะครับเราจะเห็นพวกร้านค้านะครับร้านอาหารพวกคาเฟ่ใหม่ๆเนี่ยเปิดเพิ่มมากขึ้นนะครับทุกที่ก็แต่งสวยงามครับแล้วก็อาจจะเรียกว่าเข้ากับบรรยากาศตัวชิโนโปรตุเกสตัวเมืองเก่าของเรานะครับก็จึงทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยคืออยากเข้าไปใช้บริการมากขึ้นแล้วก็มีการเข้าไปถ่ายรูปพวกนี้มากขึ้นนะครับ และสำหรับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับในภูเก็ตซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าเกิดจากอะไรเกิดจากที่ทั้งราคาที่พักและก็ราคาตั๋วเครื่องบินที่เพิ่มขึ้นมากนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่นักท่องเที่ยวจีนเองเนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นรองรับกลุ่มทัวร์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเน้นราคาประหยัดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มที่เป็น เอฟ ไอ ที เดินทางด้วยตัวเองมากขึ้นเนี่ยจึงทำให้มีกำลังการใช้จ่ายเนี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับ
ครับคุณปุญญภพครับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างดีละ จี พี พี ปรับตัวดีขึ้นนะครับหลายๆส่วนเลยทีนี้ถามว่าแล้วธุรกิจอื่นใดมีโอกาสนะครับในการเติบโตท่ามกลางการฟื้นตัวภูเก็ตแบบนี้บ้างครับ
ครับสำหรับจากเมืองและเศรษฐกิจภูเก็ตที่คิดว่าเติบโตกำลังดีนะครับส่งผลให้หลายธุรกิจได้รับประโยชน์นะครับโดยอาจจะยกสี่กลุ่มธุรกิจนะที่เรามองเห็นมากขึ้นนะครับโดยกลุ่มแรกคือแน่นอนครับคือกลุ่มที่เป็นโรงแรมและก็ร้านอาหารนะครับจากที่การเข้ามาของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำให้รายได้ของโรงแรมเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เติบโตต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะโรงแรมนะจากราคาเข้าพักนะที่อยู่ในระดับสูงนะครับแต่อาจจะต้องยกเว้นหน่อยคือกลุ่มที่นิยมพึ่งพิงกลุ่มทัวร์จีนนะครับกลุ่มทัวร์ขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้าครับในภูเก็ตซึ่งแล้วก็ถ้าเราถ้าเราที่ดูมาก็คือช้ากว่าภาพรวมในทางประเทศเลยครับ กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่ม Real Estate หรือตัวอสังหาริมทรัพย์เลยนะครับซึ่งตัวนี้กำลังขยายตัวได้ดีนะครับจากแรงหนุนของชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาวรัสเซียนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากตัวสงครามรัสเซียยูเครนนะครับโดยมูลค่าโอนกรรมสิทธิ์แปดเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยโตถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เรียกว่าอันนี้ก็คือสวนทางกับภาพรวมทั้งประเทศนะครับที่หดตัวนะครับโดยกลุ่มที่เป็นคอนโดนะครับกลุ่มบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็โครงการที่อาจจะตั้งใกล้อยู่โรงเรียนนานาชาติเนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
สำหรับอันที่สามนะครับคือกลุ่มธุรกิจ healthcare นะครับธุรกิจ healthcare เนี่ยก็คือรายได้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เติบโตกว่าปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับจากการที่มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวมากขึ้นแน่นอนครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นเหมือนเป็นแบบ long term resident เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงชาวไทยที่มีกำลังซื้อสูงตามเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับอีกทั้งภูเก็ตเนี่ยยังตั้งเป้าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็น medical hub ใช่ไหมครับแล้วก็ wellness hub ของโลกเนี่ยก็เลยทำให้ตัวธุรกิจด้าน healthcare เนี่ยเรียกว่ามีศักยภาพที่จะเติบโตได้ในอนาคตนะครับ สำหรับธุรกิจสุดท้ายนะครับคือตัวโรงเรียนนานาชาตินะครับคือ
ค่ะ
international school เนี่ยจากที่ปัจจุบันก็มีครอบครัวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาใส่เพิ่มขึ้นนะครับเช่นกลุ่มรัสเซียจีนยุโรปแล้วก็รวมถึงคนไทยเนี่ยที่ย้ายไปอยู่ภูเก็ตนะครับซึ่งทำให้จำนวนนักเรียนแล้วก็จำนวนโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเรียกว่ากำลังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะนั่น
อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อมีโอกาสที่เข้ามานะครับก็เลยเห็นว่าเราจะต้องมองเรื่องการแข่งขันเข้าไปเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตลาดที่เติบโตเนี่ยก็ทำให้มีคนอยากเข้ามาลงทุนแล้วก็เข้ามาแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยทำให้บางธุรกิจครับเช่นอาจจะโรงแรมหรือ
ค่ะ
real estate เนี่ยก็คือมีหลายโครงการที่มีแผนเปิดใหม่นะครับ
อืมค่ะนั่นคือธุรกิจที่ได้รับอานิสงส์แล้วมีส่วนไหนที่เป็นความท้าทายของภูเก็ตเพิ่มเติมหรือเปล่าคะคุณปุญญภพโดยเฉพาะอีกมิติหนึ่งที่อยากจะให้ทิ้งท้ายก็คือถ้าจังหวัดท่องเที่ยวอื่นอยากนำภูเก็ตโมเดลไปปรับใช้อะไรที่เราอยากจะแนะนำเชิญค่ะ
ครับสำหรับความท้าทายนะครับของภูเก็ตครับเราขอแบ่งเป็นสามเรื่องหลักนะครับเรื่องหลักเรื่องแรกก็คือเรื่อง infrastructure แล้วก็ utility นะครับซึ่งแน่นอนเนี่ยอาจจะก็คือซึ่งยังต้องยังต้องพัฒนาอีกค่อนข้างมากนะครับโดยในด้าน transport infra เนี่ยอาจจะต้องเร่งพัฒนาสนามบินแห่งใหม่นะครับให้ทันจากสนามบินเดิมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าค่อนข้าง full capacity แล้วแล้วก็อาจจะไม่พอรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเติบโตในอนาคตนะครับเพราะว่าเข้ามาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ ในอีกด้านนึงคือเรื่องตัว public transport นะครับที่มีการเชื่อมต่อเมืองหรืออำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือตรงนี้ต้องพัฒนาขึ้นนะครับส่วนในด้าน utility เนี่ยก็ต้องก็ยังมีอีกในหลายเรื่องที่ต้องปรับนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับการจัดการขยะนะครับแล้วก็รวมถึงตัวการป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนครับโดยเฉพาะกับชาวต่างชาติที่เวลาเช่ามอเตอร์ไซค์ต่างๆครับ แล้วก็เรื่องของตัวงบประมาณของจังหวัดครับที่อาจจะค่อนข้างจำกัดหน่อยครับ เรื่องประเด็นที่สองนะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องของตัว อี เอส จี นะครับตัว อี เอส จี เนี่ยซึ่งแน่นอนเป็นเรื่องที่นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ ทำให้ภูเก็ตเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเป็นตัว Green Destination นะครับหรือที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวนะครับหรือ Green Infrastructure นะครับมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็มีการส่วนร่วมกับชุมชนนะครับ อีกทั้งยังมีประเด็นเรื่องอีกเรื่องนึงคือเรื่องตัวข้อบังคับใหม่ของ อี ยู นะครับที่จะบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยซึ่งกำหนดให้บริษัทใน อี ยู เองเนี่ยต้องทำงานกับคู่ค้านะครับที่มีมาตรการด้านการจัดการความยั่งยืนที่น่าเชื่อถือนะครับเลยทำให้โรงแรมในไทยอาจจะต้องเร่งพัฒนาในจุดนี้ครับเพื่อเข้ากับตัว standard ของ อี ยู นะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายคือเรื่องของการสร้างสมดุลครับระหว่างการท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากภูเก็ตเองก็เป็นเกาะนะครับมีพื้นที่ขนาดเล็กทำให้พื้นที่เนี่ยค่อนข้างจำกัดซึ่งจึงทำให้ทำให้เราอาจจะต้องมองเน้นเรื่องการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็เน้นพัฒนาร่วมกับชุมชนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความหนาแน่นที่มากเกินไปนะครับซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาเรียกว่า over tourism แล้วก็เรื่องอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องสังคมด้วยครับโดยเราอาจจะมองเป็นการพัฒนาพื้นที่ที่เป็นรอบๆเพิ่มขึ้นนะครับเช่นพวกพังงากระบี่นะครับแล้วเราก็ขยายโซนเลยให้เป็นกลายเป็นโซนท่องเที่ยวใหญ่นะครับให้กว้างขึ้นเนี่ยก็มีพื้นที่มากขึ้น ก็ดึงดูดชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยให้ไปเที่ยวได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยก็อาจจะมีส่วนช่วยที่จะช่วยลดความแออัดนะครับแล้วก็เป็นตัวการกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยส่งเสริมเนี่ยให้ภูเก็ตเนี่ยสามารถเติบโตในระยะยาวได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ครับชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณปุญญภพขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณปุญญภพตันติปิฎกนะคะจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะดังนั้นภูเก็ตเนี่ยรายได้ปีนี้จะมากกว่าปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะการท่องเที่ยวเพียงลำพังเนี่ยโตถึง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าค่าเฉลี่ยที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าไปดูค่าใช้จ่ายต่อหัวนะคะสวนทางกับค่าเฉลี่ยของเมืองท่องเที่ยวอื่นด้วยนะคะคือเป็นบวกทั้งที่ที่อื่นเป็นลบเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือเราอาจจะเอาภูเก็ตโมเดลไปปรับใช้ได้ทั้งอานิสงส์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กับการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าไปยังอุตสาหกรรมอื่นด้วยแล้วก็ความท้าทายบางอย่างที่ต้องเตรียมรับมือเอาไว้กับ
อืม
capacity ที่จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโครงสร้างพื้นฐานเลยนะครับคมนาคมภายในภูเก็ตเองการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งสะดวกมากน้อยขนาดไหนเรื่องสนามบินแออัดมากน้อยหรือไม่และการจัดการขยะมูลฝอยแบบนี้เป็นต้นด้วยนะครับแต่สำคัญมากถ้าเกิดท่านมีความสนใจนะครับด้วยการวิเคราะห์ตลาดและโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับอย่างแม่นยำเพียงแค่ติดตามบทวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจหรือว่า
ค่ะ
เอส ซี บี อี ไอ ซี ผ่านเว็บไซต์นะครับ เอส ซี บี อี ไอ ซี ดอท คอม หรือว่าจะเป็น ไลน์ Official Account ก็ได้ แอท เอส ซี บี อี ไอ ซี ที่จะมีการนำเสนอบทวิเคราะห์เชิงลึกนะครับเกี่ยวอุตสาหกรรมเศรษฐกิจระดับมหภาครวมถึงผลกระทบในธุรกิจภาคอุตสาหกรรมโดยนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์มากประสบการณ์ครับมาเสิร์ฟข้อมูลที่คัดสรรมาแล้วว่าสำคัญถูกต้องทันสถานการณ์สนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจของท่านอย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญมากนะครับอ่านฟรีทุกบทความเลยเพียงแค่แอดไลน์นะครับ เอส ซี บี อี ไอ ซี หรือเพิ่มเพื่อนนะครับ เอส ซี บี อี ไอ ซี ติดอาวุธความรู้เหมือนมีกูรูด้านเศรษฐกิจเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ
ที่สำคัญฟรีด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์กันเข้าไปได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ